อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆมาแล้วนะฮะวันนี้นะครับ The Brother War ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าชุดนี้มันมาช้าใช่ไหมครับวันนี้ The Brother War Gift Bundle นะครับเราแกะกล่อง Gift Bundle กันยังไม่จบสิ้นกับ The Brother War นะครับอันนี้ episode ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดกับ Magic The Gathering นะครับเจ็ดวันนะฮะวันจันทร์ผมทำการ์ด Magic อังคารรีวิวมังงะวันพุธเกมพฤหัสเลโก้ศุกร์คามิยาครับเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีตอนพิเศษส่วนรายการทำอาหารหิวดึกก็จะมาตามสะดวกนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเมื่อวันศุกร์ผมไปไหนมาผมไปทำงานมาครับ ก็ถ้าใครอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังก็ทักทายชวนคุยได้นะครับยินดีนะฮะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราจะมี เนี่ยฮะ คือโดมินาเลีย Gift Bun อ่าโดมินาเลีย Bundle เนี่ยเราก็ยังไม่ยังไม่ได้แกะเหมือนกันเพราะว่าตัว bundle มัน delay เนาะแต่วันนี้เนี่ยเราจะแกะตัวอ่า Brother War Bundle Gift Edition โอ้ยงงไปหมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วก็ intro มาเลย
จุ๊กกุ่ย Channel ภูมิใจเสนอ
อ่านะครับเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ฝากปรบมือให้จุ๊กกุ่ยและน้องแมวด้วยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมหายไป หลายวันนะฮะวันนี้เราจะแบบว่า รีบร้อนกันนิดนึงนะฮะเราจะรีบร้อนกันนิดนึงนะครับแบบรวดเร็วนะฮะรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดนะครับมาเราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้ครับ นี่ฮะนี่ Gift Bundle นะฮะ Gift Bundle ฮะ เนี่ยฮะมานะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีคุณซีโร่ไฟเตอร์นะครับ อ่าสวัสดีพี่หมีด้วยยินดีต้อนรับครับสวัสดีพี่หมีฮะ นะครับมา เรามาดูกันดีกว่าฮะกล่องนี้นะครับจะมี นี่ครับ จะเป็น promo ของเขานะฮะ promo นี่ควีนเคล่าบินครุกมีสิบสองอ่ามีแปดซองนะมีลูกเต๋ามีแลแล้วก็มีกล่องกระดาษให้นะครับอ่ะ นะครับ มาฮะ เดี๋ยวนี้เขารักโลกแล้วนะฮะใช้กระดาษฉีกได้เลยนะครับคุณศิลาสวัสดียินดีต้อนรับครับผมนะฮะมานะครับวันนี้ Bundle Gift Edition นะครับนี่ โอ้นะฮะ สวยเนอะนี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเออร์ซ่านะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็น Transformer ก็คือตัว อะไรนะ Optimus Prime นะครับ Optimus Prime เออ นะฮะมา ฟ้าบ แกะกล่องฮะ เนี่ยครับ นี่เขามีตัวคั่นอยู่ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่เป็น Optimus Prime อีกข้างหนึ่งมันชื่ออะไรนะ <laughs> ตัวร้ายอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เออ มา นี่ครับ สองซองนี้ ซองหนึ่งจะเป็น Premium Bundle นะครับ เขาเขียนไว้ อีกอันนึงก็เขียนว่า Regular Bundle นะครับ เป็น อ่า อันนึงเนี่ยเป็นฟอยล์ อีกอันนึงเป็น land ธรรมดานะครับ อ่า กระดาษนะครับ เดี๋ยวนี้เขาลดการใช้พลาสติกนะครับ ดีมากๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Basic Land ที่เป็นธรรมดานะครับ Regular เขาใช้คำว่า Regular นะครับ ส่วนข้างนี้ฮะ จะเป็นซองที่เป็นพรีเมียมนะครับ ก็คือฟอยล์นั่นแหละครับ นะฮะ นี่ฮะ ใบแรกเลยครับ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ตัว promo bundle นะฮะ อ่ะ ถัดมาครับ นี่ Transformer ฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตัว ตัวนี้ครับ ราคาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ Blitzwing นะฮะ Blitzwing ถัดมาครับ นี่ ตัว Blitzwing มีสองด้านนะครับ นี่ แล้วก็เป็น Basic Land Foil ทั้งหลาย อ่ะ นะครับ ประมาณนี้ ยังฮะ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ ตัวเมนหลักของเราฮะ มาแล้วครับ นี่ ลูกเต๋าครับ สวยนะ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ นี่ Transformer เห็นไหมฮะ โลโลโก้ Transformer โคตรเท่เลย ก็จะมีกล่องสองใบให้ครับ ข้างนอกข้างใน ไว้ใส่ของนะ ก็จะมี ซอง collector ให้หนึ่งซองครับ แล้วก็มีซอง set booster แปดซองนะครับ ความแตกต่างระหว่าง bundle ธรรมดากับ gift นะครับ ก็คือจะมีตัว collector booster เพิ่มมาให้หนึ่งซองครับ มา มาซองแรกนะครับ ด้วยความรวดเร็ว Ashnod นะฮะ คือคือ Ashnod อ่า Ashnod Full Art นะครับ ใบนี้ นะครับ ไป หวังว่า <laughs> กล่องนี้จะได้ดีๆนะครับ โดยปกติแล้ว bundle เนี่ย เอ่อ จะมี หนึ่ง หนึ่ง mythic นะครับ หนึ่ง foil rare บางครั้งโชคดีก็ได้สอง mythic นะครับ อ่ะ กับหัวเหรอ เอ๊ะ <laughs> หรือผมจับกับหัวเอง โอเค นะ ไป นะฮะ ซอง set booster ก็ จะ common uncom มันจะไม่แน่นอนนะครับ แต่จะมีเจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัว Retro Artifact สอง สล็อตนะครับ Soul Partition อ่า หน้าปกพอดีเลย หน้าปกนี้พอพอดีนะครับ Soul Partition ผมว่าเป็นใบที่เก่งดีนะครับ ล่าสุดที่เช็คคือหนึ่งเหรียญสี่สิบเก้า อ่า นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนี้ ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นใบใช้งานนะครับ แล้วก็ foil uncom ธรรมดา อ่า นะครับ ซองแรกได้หนึ่งเหรียญสี่สิบเก้านะครับ นะครับถัดมา อ่ามี The List หรือเปล่าเนี่ยครับเป็น Schematic Art แล้วก็มีฟอยล์มีลายเซ็นที่เป็นฟอยล์นะครับ uncom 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 แล้วก็ Artifact Retro นะครับ เฮ้ยเล Legend Legendary ฮะเป็น เฮ้ย ไมเรลนะฮะไมเรลแจ่มมากเลยนะฮะตอนนี้ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ เป็นตัว Human Soldier ที่เป็นหัวหน้าแก๊งโอ้โอ้ foil rare นี่ครับนี่ mythic กับ foil เอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย mythic foil rare แล้วก็ The List อยู่ในซองเดียวกันครับไมเรลยี่สิบเหรียญมิสลาฟอย ศูนย์จุดห้า แล้วก็จิเตนะครับ เก้าจุดห้า เหรียญนะครับถ้าคุณอาร์ตดูอยู่นะครับคุณถ้าคุณอาร์ตยังจำได้นะครับนี่ฮะอุเมซาวะจิเตนะครับ อ่า reprint ใหม่เป็น The List นะครับซองนี้แบบโอ้โห สามสิบกว่าเหรียญนะครับกำไรอิ่มไปเลยทีเดียวนะครับ คุ้มคุ้มคุ้มแล้วนะฮะที่เหลือไม่ต้องเปิดต่อแล้วที่เหลือคือกำไรนะฮะ อ่านี่ครับนี่ Key to the City นะครับเป็น Retro Artifact ที่เป็น rare ครับ ศูนย์จุดสามห้า นะครับพี่หมีบอกคุ้มเลยนะครับพี่หมีขอบคุณมากครับอ่า แล้วก็เอ้ยเอ้ยใบนี้เก่งนะครับสามเหรียญกว่าใบใบนี้เป็นร้อยบาทเลยนะครับใช้ใช้ได้ foil common อ่า อ่าแล้วก็โทเค็นนะครับอ่า คุ้มเลยฮะพี่พี่หมีนะฮะ ยังไงพี่หมีถ้าสะดวกก็ต่ออายุสมาชิกแก๊งหิวดึกได้นะครับยินดีมากๆนะครับอ่ะ สล็อตแรกๆก็จะเป็น common ฮะถัดมาอ่ะ Retro Artifact หนึ่งครับ แล้วก็ เฮ้ย <laughs> The Stone Blade มา มาอีกแล้วนี่คือหัวหิน หินหัวหินสมองสมองหินเออ <laughs> เปิดได้โคตรบ่อยนะฮะเปิดได้โคตรบ่อยพี่มีบอกว่านี่ขนาดไม่ได้เปิดซอง collector เลยนะเนี่ยใช่ไหมครับทะลุไปแล้ว ผมก็งงเหมือนกันมามาเรลเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าเขาไปเล่น Commander นะฮะนี่ Full Art Basic Land สวยมากนะครับ uncom ฮะ uncom หนึ่ง อ่า Artifact rare foil junk ฮะ ศูนย์จุดสามเก้า ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ ถัดมาเอ้ยเฮ้ยเคซันครับ เป็น Retro Artifact Mythic นะครับประมาณสามเหรียญได้ นะครับคุณลีซินสวัสดียินดีต้อนรับ Fade from History นะครับอันนี้ราคานิดหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเก้า แล้วก็ Foil Uncom อ่า Physics Blast อันนี้โอเคนะครับถือว่าเป็น อ่าอัน uncom ที่น่าจะเล่นได้แหละครับ เออซ่าเอ้ยเออซ่า full art ครับนี่นะเท่เท่ขอให้ตัวมันมาขอให้ตัวตัวมันมาครับ art มาตัวช่วยมาหน่อย uncom ฮะ โลอ่ะไม่ใช่แหมนึกว่าตัวที่เป็น rare ปะโถเป็น uncom uncom artifact เฮ้ย โอ้โอเคนะฮะตัวนี้แจม Phyrexian Dragon Engine สามเหรียญกว่านะฮะแจมเลยแจมเลยนะครับ Tocasia Dig Site อ่า foil common นะครับแล้วก็ The List หรือเปล่าเอ้ยอืม The List common ธรรมดานะครับอันนี้ธรรมดาโอเคนะฮะตอนนี้เราก็กำไรนะฮะที่เหลือคือนี่เปิดเปิดฟรีแล้วเปิดฟรีแล้วนะฮะ <laughs> เปิดฟรีแล้วเพราะว่าเราได้ My Rail ยี่สิบเหรียญไปแล้วฮะจิตเตอีกสิบเหรียญนะฮะสามสามสิบเหรียญก็ถือว่าที่เหลือนี่คือกำไรแล้วฮะอันนี้ Transformer อันนี้เจ็บฮะ อาร์ ซี นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะถัดมา Retro Artifact ครับ Elsewhere Flask แล้วก็แลละ Kela Reconstructionist เจ็บนะฮะประมาณสิบบาทอันนี้สิบบาทอ่ะถัดมาอะไรวะ foil uncom ธรรมดาซองนี้โคตรเจ็บเลยครับ <laughs> ซองซองนี้โคตรเจ็บเลยถัดมานี่เป็น set booster ซองที่แปดซองสุดท้ายมี The List หรือเปล่านะฮะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom ที่สอง Disciple of Gix นะครับ Retro Artifact เป็น Ivory Tower ถัดมาเป็นเป็นเฮ้ย mythic ที่สองครับ Surge Engine โอเคนะครับ Surge Engine สามเหรียญนิดๆโอเคนะฮะแจมแจม foil Goblin Blast Runner foil common ฮะอ่าโอเคอย่างน้อยก็เป็น Goblin แล้วก็อ่าเป็นการช่วย flip นะครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้เราจริงๆอ่ะเราถือว่าคุ้มแล้วนะพวกพวกพวกนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะมี mythic เป็น My Rail นะครับมีจิตเตนะครับมี Surge Engine คือจริงๆอ่ะอันนี้คุ้มแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดเรามีอันนี้ครับ Collector Booster อ่า Collector Booster นะครับอันนี้ก็คือเพิ่มความคุ้มเข้าไปใหญ่เลยนะฮะมาฮะ Collector Booster อันนี้ปกติเนี่ยซองประมาณ ห้าหกร้อย นะครับถ้าแบบซื้อแยกประมาณหกร้อยได้หก หกร้อยกว่าๆนะครับถ้าซื้อบล็อกก็โอ้โหเท่าเท่าไหร่อ่ะสิบสอง หก สิบสอง แปดประมาณสิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับประมาณซองนี้ซองเดียวประมาณเจ็ดแปดร้อยอ่ะมาฮะมาฟอยนี้เรียกว่าไอ้ซองนี้เรียกว่าซองอมาตนะครับมานะครับ common หนึ่ง common สองเป็นฟอยฮะ common สาม สี่เป็น uncom แล้ว Defabricate ก็สวยนะครับ อ่า uncommon นี่ครับ full art land แล้วก็ อันนี้เจ็บฮะ <laughs> Urza's Command ศูนย์จุดสี่ เฮ้ย เฮ้ยไซลีโอ full art ครับ ห้าเหรียญสี่สิบเก้าโอเค นะครับ ห้าเหรียญสี่สิบเก้าครับ ถัดมา อันนี้เป็นเอ่อตัว Commander ฮะสองเหรียญยี่สิบเก้า Tawnos Solemn Surveyor Survivor นะครับ อ่ะ นี่เป็น foil retro artifact ถัดมาเป็น Sigil of Valor เป็น uncom artifact retro แล้วก็ Goblin Charbelcher ครับ เหรียญสี่สิบเก้า ถือว่าธรรมดาทั่วไป แล้วก็ Blaster Combat ดี เจ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ไปซองนี้มันเจ็บจังวะ <laughs> เจ็บจังวะ ฮะ เป็น Inspiring Sanctuary อ่ะสองเหรียญได้ครับ แล้วก็ โอ้ย ซอง collector นี่อย่างกากเลยครับ ขอพูด <laughs> ซอง collector นี่อย่างกากเลยครับ <laughs> นะครับ กลายเป็นความคุ้มเนี่ย ไปอยู่ที่ตรงตัวเซตนะฮะ เออ พี่มีบอกว่าซองอำมาตย์ยังแพ้ set booster ครับผม set booster เนี่ยแจ่มกว่าเยอะเลยนะครับ ถือได้ว่ากล่องนี้กำไรนะฮะกำกำไรเลยครับ เนี่ยครับ นี่กล่องกล่องยังวิ้งอ่ะ กล่องกล่องวิ้งวิ้งนะฮะนี่ฮะ กล่องวิ้งวิ้งเลยนะครับ ตัวนี้คือ Bundle Gift Edition นะครับ อ่า Bundle Gift Edition อ่านะครับ นี่นะครับ My Rail ตัวเดียวก็แบบ ยี่สิบ เหรียญแล้วอะนะฮะ อ่านะครับ เท่ากับว่าเนี่ยได้ foil rare หนึ่งได้ mythic สองอย่างที่ผมว่าจริงๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าใครมาก็ทักทายได้นะครับ ใครมาทักทายได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับ สมัครสมาชิกฮะ membership นะฮะ membership นะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณคุณครูโค้ชคุณแบงค์นะครับ คุณโต้ง คุณอภิวิทย์ คุณเชน คุณลัสดีเอส คุณฮัชชิว คุณนัท คุณปลั๊ก คุณสปาดาโฮ คุณโป้งจ้า คุณอาร์ตนะครับ คุณอิคิวซัง คุณอัมมารุต คุณหลี่ซิน คุณเบิร์ดเพนกวิน คุณปอนนะฮะ คุณเอิร์ธเรนส์นะครับ คุณณัฐพร คุณเอ็นที คุณรัฐวัฒน์พิเศษใส่ไข่ คุณธเนศ คุณคานุบูล คุณปฏิกรณ์พิเศษใส่ไข่ คุณเซฟ คุณยิ้ม เก้าสิบ นะครับ ใครสะดวกฝากกดสมัครสมาชิกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอันนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับ หน้าช่องจุ๊กกุ่ย Channel นะครับ นี่ฮะ นี่หน้าช่องจุ๊กกุ่ย Channel ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับผม เนี่ยฮะ นี่ช่องจุ๊กกุ่ย MTG นะครับ จุ๊กจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ครับ นี่ล่าสุดคลิปนี้ฮะ คอม Complete Edition Bundle คุ้มหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆห้ามพลาดอันนี้นะครับแนะนำให้ไปดูนะครับนี่ช่องจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับเป็นช่องเสริมเป็นช่องรองของผมเองนะครับนี่ Complete Edition Bundle คุ้มไหมและคาดว่าจะมีอะไรเป็นการคาดเดา Prediction นะครับ Magic the Gathering Phyrexia All Will Be One นะครับนี่นะครับนี่ Phyrexia All Will Be One คาดการณ์นะฮะว่าจะมีอะไรในเนื้อหาเนี่ยก็จะเดาจะมีการเดากันเกิดขึ้นนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ผมเดาไว้นะฮะขอพูดตรงนี้นิดนึงนะครับสิ่งที่ผมเดาไว้นะยังไงเพื่อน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 ฝากไปดูแล้วแบบฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับจะมีสิ่งที่ผมเดาไว้นะครับอันนี้คือตัวอย่างจากเนี่ยฮะ Mythic Spoiler นะครับ Phyrexia All Will Be One นะฮะมันก็จะมีไอ้ที่มีแน่ๆครับคือมีหนึ่งซองที่จะเป็นอะไรนะเออเขาเรียกว่า Oil Slick Oil Slick Lights นะครับเนี่ยจะมีประมาณนี้ครับจะมีโลโก้ไงครับเนี่ยฮะเป็นโลโก้แบบ toxic อะนะครับโลโก้ของ Phyrexia ครับลอยขึ้นมาเป็นฟอยล์พิเศษที่อยู่ในการ์ดนะครับหนึ่งกล่อง Bundle Complete Edition เนี่ยจะมีหนึ่งซองนะฮะหนึ่งซองนั้นจะมี rare หรือ mythic rare อยู่สองใบนะครับเขาเขียนว่า mythic rare นะครับแต่ว่าที่ผมอ่านมามันคนละบรรทัดกันผมเลยไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึง mythic rare สองใบหรือว่า mythic แล้วก็ rare สลับกันนะครับไม่แน่ใจอันนี้สรุปคือมีสล็อตที่เป็น rare หรือเป็น mythic อะสองสล็อตแน่ๆในซองนั้นนะครับที่ผมคำนวณไว้ในคลิปนี้นะครับคำนวณไว้ในคลิปนี้สรุปไว้ว่าซองที่ว่าเนี่ยมันจะมีมูลค่าประมาณสิบสี่เหรียญนะฮะจะมี land พิเศษอีกสิบใบซึ่งไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นแบบไหนซึ่งผมเดาว่านะครับอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นอ่าแบบนี้หรือเปล่านะฮะนี่เป็นแว็บๆแบบนี้นะครับซองนี้สิบสี่เหรียญถ้ามี land แบบนี้สิบใบผมว่าคุ้มแล้วนะครับหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ Phyrexia All Will Be One Bundle Complete Edition นะครับในกล่องก็จะมีสิบสองซอง สิบ สิบสองใบที่เป็น Oil Slick ที่บอกไปนะครับในนั้นจะมีสอง mythic rare นะครับนี่สอง mythic แล้วมันก็ขึ้นบรรทัดใหม่ rare มาอยู่อันนี้ผมเลยไม่ไม่แน่ใจว่าหมายถึงสอง mythic rare หรือหมายถึงสอง mythic แล้วก็ rare นะครับมีมี basic land สิบแบบแบบละสองอันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่าใช่ไหมเราอ่ะอ่าครับใช่ใช่ไหมเราอ่ะอ่าไม่ทราบเหมือนกันโอเคนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วนะครับฝากช่องจุ๊กกุ่ย The Gathering ด้วยไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะจุ๊กกุ่ยและน้องแมวสวัสดีฮะเอาโทรมา bye bye ครับผม